สุขสวัสดีมีโชคครับ วันนี้มาดูการพยากรณ์ วิถีการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาทั้ง ลัคนา 12 ราศีในเดือนธันวาคม มาเริ่มต้นที่ลัคนาราศีมังกรก่อนนะครับ ถือว่าเดือนธันวาคมนี้ดาวโคจรในตำแหน่งที่ดีอยู่หลายดวง แล้วก็ดาวใหญ่บางดวงก็จะย้ายราศีส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้าง ก็มาดูรายละเอียดวิถีดาวแต่ละดวงดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับลัคนาราศี มังกร ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์นับตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไป 14 ธันวา เสาร์เริ่มเดินหน้าตามปกตินะครับแต่ก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปชีวิตยังต้องเกี่ยวข้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นเพื่อนพี่น้องช่วยกันประคับประคอง ในการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆอันเนื่องจากว่าดาวพระเสาร์แม้จะมีการเดินหน้าแล้วแต่ในนวางยังเป็นประเกษตรอยู่ที่ราศีกรกฎ ความเป็นประในเรือนภพปัตตนิก็คือการต้องเกี่ยวข้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่น จะเดินทางโดยลำพังไม่ได้ เส้นทางของชีวิตมันมีเรื่องราวหลากหลาย ต้องมีคนช่วยแชร์แล้วก็ช่วยประคองนะครับ จนไปถึงช่วงเดือนมกราคมพระเสาร์ในนวางจึงจะเข้าสู่ราศีสิงห์คราวนี้ก็เดินทางโดดเดี่ยวเดียวดายได้สบายใจ เสาร์เดินหน้าตามปกตินะครับแต่ว่าตลอดทั้งปี 2569 เข้ามา พระเสาร์ยังอยู่ที่ราศีมีนเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตก็ยังจะต้องเดินทางเกี่ยวข้องสังคมทำกิจกรรมต่างๆอยู่ง่ายกินง่ายเข้มแข็งอดทนเหมือนเดิมแต่ก็จะได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมาะแก่การเข้าเล่าเรียนศึกษา บรรพชาอุปสมบทหรือจะไปถือศีลแปดตามอัธยาศัยขอให้เกิดมีในช่วงปี 2569 นะครับดาวการเงินคือ ดาวราหู ก็ยังเป็นเกษตรมีความเข้มแข็ง จะบอกถึงเรื่องของรายได้เรื่องการเงินการประกอบอาชีพแสวงหาทรัพย์ ก็ถือว่ายังมีโอกาสดีๆให้ดำเนินงาน ตลอดทั้งเดือนธันวาคมนวางราหูนวาง จะยังโคจรที่ราศีมีนที่เรือนภพสหัชชะ ก็คือจะได้ทรัพย์จากการค้าขายการตลาดการเดินทางการติดต่อเพื่อนพี่น้องสังคมนะครับก็ช่วยเหลือเกื้อหนุน ดูแลเรื่องกิจการงานการแสวงหาทรัพย์กันต่อไปยังต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่น แล้วทีนี้ในเดือน ธันวาคม ช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวยังโคจรอยู่ในภพลาภะก็ถือว่าเด่นดีมากนะครับ ดาวพระอาทิตย์ส่องอยู่ที่ภพลาภะส่วนดาวพระอังคาร ก็ยังโคจร เป็นเกษตราธิบดีในช่วงต้นเดือนอยู่ที่ภพลาภะแล้วก็อังคารเนี่ยก็เป็นดาวลาภะลาภผลประโยชน์รายได้ต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในวันที่1ธันวาคมอาทิตย์ได้วรโคตที่ภพลาภะมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก ส่วนดาวพระอังคาร ยังเป็นเกษตรที่ภพลาภะนั่นก็แสดงว่าพอมีลาภมีผล มีโชคมีชัยอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนดาวอังคารนวางจะโคจรอยู่ที่ภพการเงิน เป็นอุจจาภิมุขก็ถือว่ามีพลัง ก็แปลว่าจะได้เงินได้ทอง ได้เงินได้ทองด้วยความรักความเสน่หา เนื่องจากว่าวันที่1มีจันทร์ร่วมอยู่ด้วยจันทร์คือเรือนภพปัตตนิ แล้วมาร่วมกับอังคาร คือความรักความเยื่อใยความเสน่หา ได้รับด้วยความเมตตาก็ได้นะครับก็ถือว่าเริ่มต้นเดือน ดาวลาภะเรื่องของรายได้ลาภผลและการเงิน มีแนวโน้มที่ดีมาก ดาวลาภะคือพระอังคารนะครับได้พระศุกร์เข้ามาเสริมเป็นคู่มิตร ก็ถือว่าเรื่องของการประกอบอาชีพการงานต่างๆการได้ของฝากของกินการได้โบนัสกำไรต่างๆพวกนี้ก็จะปรากฏให้เห็น ประมาณวันที่7ธันวาคมดาวลาภะจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศ คำว่าวินาศในที่นี้เนี่ย จะแปลในสองส่วนก็คือ1เรื่องของค่าใช้จ่ายความเสียหาย อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุน และที่สำคัญควรให้เกิดให้มี ก็คือการชำระหนี้เมื่อมีรายได้ลาภผลการเงินวัตถุสิ่งของมีค่ามีหนี้ต้องใช้หนี้ไม่อย่างนั้นคุณพินาศจริงๆ เพราะอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์เมื่อเข้าสู่เรือนวินาศ ลาภะมาวินาศแปลว่าเสียรายได้แต่ที่บอกว่าใช้หนี้เป็นการแก้เคล็ด ก็เพราะว่าอังคารเล็งกับพระฤหัสบดี พระฤหัสบดี ต้นเดือนอยู่ที่ราศีกรกฎ แต่พอถึงวันที่5ธันวาจะถอยหลังเข้ามาเป็นประเกษตรที่เรือนอริ แล้วเล็งกับดาวพระอังคาร เล็งกันอยู่อย่างนี้ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคม 2569 สองดวงนี้เป็นดาวคู่สมพลกัน ดาวพฤหัสบดีในฐานะเป็นดาววินาศพอไปตกอริก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคมีหนี้มีสิน เป็นอุจจาวิราชด้วยคนอื่นก่อให้หรือเพราะสิ่งที่ตัวเองทำไว้แล้วคนอื่นมาเปิดเผยหรือมาทำให้เกิดเป็นหนี้เป็นสินมีคดีความอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพอดาวอังคารเข้ามาเสริมอังคารคือดาวลาภะพอเข้าวินาศเล็งกับพฤหัสเป็นคู่สมพลส่งเสริมกัน ความหมายอย่างนี้ก็คือต้องใช้หนี้ มีหนี้ต้องใช้หนี้บางคนบอกว่า ไม่เคยเป็นหนี้เลย ก็แสดงว่ายังไม่เข้าใจคำว่าอริหนี้สิน หนี้บุญคุณก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ ขออโหสิกรรม ติดค้างอันใดก็ถือว่าให้หมดหนี้หมดสินอย่าได้จองเวรจองกรรมกัน ก็ไปทำอย่างนี้ ส่วนคนที่มีรายได้ หากว่าตัวเองมีหนี้สินติดค้างบุคคลใด โดยเฉพาะบรรดาเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรแม้เขาจะไม่เรียกคืนก็ตามควรให้เพื่อให้ดาวอังคารและพระฤหัสบดีสมพลส่งกำลังแก่กันและกัน มิฉะนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องที่เสีย จะเสียทรัพย์ลาภผลที่ได้มา บางทีก็เสื่อมไปเองบางทีก็เสียเพราะถูกใส่ร้ายใส่ความโดยที่ไม่รู้ตัวมันเป็นวิบากกรรมช่วงดาวอังคารเข้าภพวินาศแล้วพระฤหัสบดีก็ถอยหลังเข้าภพอริเล็งกันอีก ฉะนั้นก็แก้เคล็ดอย่างนี้ แล้วในส่วนที่ดีเลยก็คือว่าดาวอังคารเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชเหมือนราชาโชค ก็จะหมายถึงการได้รับการเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลัง เมื่อเดือดร้อนอะไรมาก็จะมีคนคอยสงเคราะห์อยู่เบื้องหลังหรือมีคนเกื้อหนุนอยู่อย่างลับๆไม่ต้องร้องขอก็จะมีคนช่วยผลักดัน บางทีก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือคอยคุ้มครองภัยในทุกๆที่โดยเฉพาะภัยที่มองไม่เห็นภัยในที่ลับก็จะมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุน อังคารอีกดวงหนึ่งทำหน้าที่เป็นดาวพันธุ พันธุในที่นี้ก็คือรถราพาหนะอะไหล่อุปกรณ์เมื่อตกภพวินาศ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเอารถเข้าเช็คระยะเช็คศูนย์อะไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนคำว่าวินาศก็คือการเปลี่ยน ค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองให้มันเกิดมี และบางทีถ้าเราไม่ยอมเสียก็อาจจะมีเหตุทำให้เสียมากกว่านั้น พันธุก็คือบ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยญาติพี่น้อง ถ้าหมายถึงที่อยู่อาศัยบางที่ก็อาจจะมีการโยกย้าย บางคน มีที่ดินอยากจะขายตอนนี้ก็จะขายได้ ขายให้แก่เพื่อนพี่น้องนั่นแหละแต่ต้องระวังที่สุดพื้นดวงชะตาใครมีดาวอาทิตย์รับดาวราหูอยู่ที่ราศีสิงห์หรือราศีกุมก็ตามแต่ พุธ โยกถึง ไม่ควร ให้ที่ทางรถราบ้านเรือน ให้คนอื่นเอาไปค้ำประกันหรือเอาไปค้ำประกันคนอื่นตัวเองจะเสียหายเดือดร้อนมีคดีความเว้นไว้ก่อนในตอนนี้ แต่ถ้ามีที่ทางบ้านเรือนรถราพาหนะ อยากจะขายมีโอกาสขายได้ก็ติดต่อเพื่อนพี่น้องคนรู้จักนั่นแหละจะสามารถขายได้นำเงินมาชำระหนี้ได้ อันนี้คือความเด่นของดาวอังคารมีทั้งส่วนดีและส่วนเสียเนื่องจากว่าเขาเป็นดาวบาปเคราะห์ก็จะมีความเสียแล้วเข้าภพไม่ดีเรียกว่าทุสถานภพเรียกว่าเรือนภพวินาศ ก็จะมีการแก้เคล็ดอย่างนี้ย้อนฟังแล้วก็ลองไป กรองออกมาเป็นความหมายเข้าหาตัวเองถ้าใครมีเรื่องราวเหล่านี้สัมพันธ์อยู่ก็ส่งเสริมเรื่องที่ดีแก้ไขเรื่องที่ไม่ดีเอาดาวลาภะโคจรแบบนี้ ส่วนดาวเพื่อนพี่น้องคือพฤหัสบดีเมื่อถอยหลังเข้าภพอริ ก็ต้องพิจารณาการช่วยเหลือคน บางคนก็ไม่เหมาะแก่การช่วยบางคนก็สมควรที่จะช่วย เมื่อดาวพฤหัสบดีถอยหลังเข้ามาในตอนแรกในฐานะเป็นดาววินาศจะเป็นประเกษตรนั่นหมายถึง บางทีก็จะตกเป็นหนี้สินโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว แล้วก็เพื่อนพี่น้องคนมาติดต่อมาสู่มาหา ก็มาอยู่ที่ภพอริ ในส่วนเสียหายก็หมายความว่าคนที่รู้จักมักคุ้นเพื่อนพี่น้อง อาจจะมีคดีความ อาจจะถูกกล่าวหาว่าร้ายอาจจะถูกจับศึกอะไรก็ตามแต่นี่คือความหมายของดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นก็ตักเตือนทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นเขาด้วยนะครับโดยเฉพาะกัลยาณมิตรคนที่รัก คราเมื่อเพื่อนพี่น้องเดินทางที่ผิดก็ต้องตักเตือนไม่ใช่ไปส่งเสริมถ้าส่งเสริมให้คนเดินทางผิดคิดชั่วแล้วยังไปยกย่องยกยอว่าดีมากแล้วเอามาแบ่งกันนั่นก็ชั่วทั้งสองแล้วก็ได้มิตรที่ไม่ดี ถ้าเป็นกัลยาณมิตรเมื่อเพื่อนพี่น้องมิตรของตน จะตกสู่สิ่งที่ชั่วก็ต้องช่วยกั้นช่วยเตือนอันนี้คือหน้าที่ลัคนาราศีมังกร เมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพอริก็ทำหน้าที่ตัวเองเดี๋ยวก็จะพบเจอและบางทีก็อาจจะเจอคนที่ไม่ดีด้วยเพราะคุณได้เกี่ยวข้องอยู่แน่นอน ดาวประจำตัวคุณคือพระเสาร์ ก็โคจรอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ ในเรือนครูเรือนพฤหัสบดีด้วยนะ อาจจะเจอคนเจ้าเล่ห์เยอะ เพราะฉะนั้นก็ไตร่ตรองทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคน จะได้ไม่เดือดร้อนในภายหลังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักต้นเดือนไม่ค่อยจะดี อาจจะมีการเดินทางห่างกันบ้าง เพราะต้นเดือนมาจันทร์กับเสาร์ เกาะกันอยู่ที่เรือนภพสหัชชะห่างๆกันบ้างก็ดีระวังเรื่องวาจานะครับเดือนนี้เขาเตือนไว้เช่นนั้น ส่วนในบ้านในเรือนอังคารราศีเมษพระเกศเข้ามาอยู่ตลอดทั้งเดือน แล้วเมื่อเกตมาอยู่เช่นนี้เป็นโอกาสอันดี พ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพบุรุษที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว อาจจะมาบอกโชคบอกลาภ มาขอพึ่งพาอาศัย มาขอถือกำเนิดหรือมารับส่วนบุญแล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละคนว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรแต่ทุกๆคนก็อย่าลืม ทำบุญบ้านด้วยหรือตักบาตรหน้าบ้านแล้วกรวดน้ำอุทิศบุญให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง อารักขเทวดาเราจะเรียกว่าผีบ้านผีเรือน ส่วนภูมิเทวดา เราก็จะเรียกว่า เจ้าที่เจ้าทาง อุทิศบุญให้ด้วยเพราะท่านเหล่านั้นคือบรรพบุรุษของเรา พระเกศเข้ามาเรือนพันธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเข้ามาสถิต บางคนจะฝันแน่นอนหรือเกิดความสัมผัสขนลุกขนชัน อยู่ที่ว่าพื้นดวงชะตาใครจะมีอังคารมีศูนย์รับพระเกศนี้อยู่ แต่เป็นเรื่องที่ดีถ้าได้ทำบุญทำกุศลอุทิศให้เพราะบรรดาชาวทิพย์ทั้งหลายเขาไม่อาจกินข้าวน้ำเหมือนที่เรากิน แต่เขาจะเสวยผลแห่งบุญนั้นโอกาสลัคนาราศีมังกร ญาติพี่น้องบรรพบุรุษนะครับทำบุญอุทิศให้ด้วยหรือปีใหม่ตักบาตรอย่าลืมอุทิศให้ด้วยพระเกศยังอยู่ตรงนี้2 เดือนธันวามกราจะเสริมมงคลแก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยญาติพี่น้อง หรือใครจะอัญเชิญพระเข้าบ้านอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตในรถในราเป็นพ่อปู่แม่ย่านางก็ได้นะครับเดี๋ยวจะสัมผัสดูเองสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจตังของแต่ละคนแต่ว่าดาวโคจรมาแล้วส่วนดาวที่จะมีการโยกย้ายราศี ก็จะมีดาวพระอังคารกล่าวถึงไปแล้วนะครับดาวพระอาทิตย์ที่ วันที่1เนี่ยยังโคจรส่องที่ภพลาภะ ถึงวันที่16ธันวาอาทิตย์ก็จะย้ายตามพระอังคารมา อยู่ที่ เรือนภพวินาศอาทิตย์เป็นเทวีโชค ในเรือนวินาศจะหมายความว่าอย่างไร ความหมายของดาวอาทิตย์นั่นคือเรือนภพมรณะ มรณะมาวินาศร่วมอังคาร อังคารก็เด่นเป็นดาวลาภะคุณดาวพันธุคุณ แล้วก็อังคารอาทิตย์ เล็งพระฤหัสบดีได้คู่มิตร เป็นเวลาที่จะต้องได้ใช้หนี้ ใครอยากจะค้าขายที่ทางที่ดินเจตนาอยากใช้หนี้ใช้สิน และเอาไปลงทุนเริ่มต้นชีวิตช่วงนี้เหมาะมากที่จะดำเนินการเพราะคุณจะได้มิตรที่ปรึกษาได้ครูบาอาจารย์ที่เกื้อหนุนบางทีก็ได้แบบบังเอิญมาก1กับ3 3กับ1หมายถึงสิ่งที่รวดเร็วฉับพลันก็จะแปลว่าบังเอิญ1อาทิตย์จรเป็นเทวีโชคในเรือนวินาศ แก้เคล็ดนิดนึงก่อน เนื่องจากอาทิตย์นั้นเป็นดาวมรณะพอเข้ามาวินาศมาเจออังคารดาวลาภะ ทำให้วินาศ ก็หมายความว่าเมื่อมีรายได้ลาภผลอันใดให้จ่ายให้เสีย จ่ายหนี้จ่ายสิน หรือทำบุญอุทิศให้แก่ญาติพี่น้อง แล้วอิทธิพลอาทิตย์กับพระฤหัสบดีคู่มิตรกระแสเขาถึงกัน พฤหัสกับอังคารเป็นคู่สมพลส่งเสริมกัน จะเจริญทั้งครอบครัว พี่น้องและมีผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาคอยอุดหนุนเกื้อหนุน ใครที่ติดขัดเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินมรดกอยู่ตอนนี้ก็สามารถดำเนินการจัดการได้ใครที่อยากจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นเตรียมงบประมาณมีความสิ้นเปลืองแน่นอนนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดประมาณ 2515 16 จะมีราหูอยู่ที่ราศีธนู อันนี้ก็วัยเรา แต่ นับมา ห่างกัน9ปีจากเราลงไป9ปี18ปี ก็จะมีราหูอยู่ที่ราศีมิถุนราศีธนูพูดถึงทำไม พูดถึงพื้นดวง เมื่อมีราหูรับอาทิตย์รับอังคาร คุณได้เดินทางแน่ ไม่อยากจะเดินทางก็มีเรื่องต้อง ทำให้ต้องเดินทางจากถิ่นที่อยู่อาศัยเสียทรัพย์เพราะฉะนั้นวางแผนการเดินทาง ไปท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัดก็เน้นไปอย่างนี้กับเพื่อนพี่น้องหรือจะเดินทางทำบุญเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมถือศีลแปดศีลอุโบสถก็จะเสริมดวงชะตาต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าดีมากเพื่อการเริ่มต้น เป็นความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ เดี๋ยวประเดี๋ยวเดือนมกรากลางเดือนอังคารจะโคจรเข้ากุมลัคนาเป็นมหาอุดโชคลาภก้อนใหญ่มาอยู่กับตัวเองแล้ว เจ้าที่เจ้าทาง บรรพบุรุษญาติพี่น้องมาให้โชคให้ลาภก้อนใหญ่เลย แต่ก็ต้องทำให้เขามีกำลังช่วงนี้แหละธันวาคมนะครับเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีได้กำลังเป็นอย่างมากเนื่องจากได้อังคารและอาทิตย์เป็นคู่มิตรคู่สมพลเข้ามาทำให้ดาวกลุ่มนี้มีกำลังและให้คุณต่อดวงชะตา โดยเฉพาะทุกๆคนจะต้องได้แน่ก็คือการได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่รักคอยสนับสนุนเกื้อหนุนอยู่อย่างลับๆหรืออยู่เบื้องหลังโดยไม่คาดคิดอันนี้คือความพิเศษ ส่วนดาวศุกร์ดาวแห่งภาระหน้าที่การงานและดาวแห่งลูกน้องลูกหลานบริวาร ต้นเดือน ยังโคจรอยู่ที่ราศีพิจิกในส่วนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษจะมีค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองมาก ได้มาก็หมดไปเพราะ 1 เรื่องสุขภาพตัวเอง 2 เรื่องของลูกหลานบริวาร 3 เรื่องของการดื่มการกิน การเฉลิมฉลอง พระศุกร์เป็นประเกษตรมาจากเรือนภพปุตตะจะเสียค่าใช้จ่ายกับการดื่มการกินลูกน้องลูกหลานบริวารเป็นอย่างมากความยินดีพอใจของตัวเองพุธร่วมด้วยพุธเนี่ยจะเริ่ม เดินหน้าเข้ามาตั้งแต่วันที่6ธันวาคมมาร่วมกับพระศุกร์ในเรือนลาภะ ได้โบนัสได้ของฝากได้ของกินเสร็จแล้วก็มีการจ่ายต่ออีกก็ถือว่าเป็นสัญญาณแห่งความสุขความเจริญแต่จะให้สุขมาก ก็ต้องไป ทำลายกำแพงกรรม มีหนี้ใช้หนี้ ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่เป็นญาติมิตรล่วงลับดับขันไปแล้ว มีอะไรติดค้างกันก็ขออโหสิกรรมแล้วก็แผ่เมตตาให้ คุณจะประสบความสำเร็จและรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับอันนี้คือการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคม
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.